สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม อยู่กับผมเสี่ยภพรถดั้มซิ่งครับ
อยู่ที่หมู่สิบสองนะคะ
นี่ก็มาอัปเดตงานกันหน่อยนะ พี่น้องนะ
ทำไมต้องติดด้วยลูก
ไม่ต้องพูด <laughs> แม่น้องสาวคนนี้นี่นะ
น้องสาว น้องสาว
วันนี้ก็ขัด รถเพิ่งได้จอดครับ
ไร้สาระมากเลยค่ะ
ก็ขัดได้ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ใครมายิงสีเล่นเนี่ยเออ
พี่มู
สีเดิมนี่สวยมากเลยครับผมดูว่า อันนี้ต้องเป่าก่อนนะ ค่อยออกรถ เพราะว่าถ้าไว้อย่างนี้เลยนี่อันตรายครับ ต้องเป่าต้องล้างให้สะอาดก่อน ค่อยขยับรถ ก็เดี๋ยวรอชมการเปลี่ยนแปลงครับ ว่าเขาจะสวยขนาดไหนครับคันนี้ ขัดยังไม่เสร็จเลยนะต้องออกงานละ
ฝนตกแล้ว
แต่ว่า ได้เวลาจอดขัดสีแบบเต็มตัวครับ ว่าใช้เจ้า
ไม่ต้องเชื่อ
โกเบเกโกเบโกครับ <laughs> อะไรของหนูเนี่ยเออ เราจะใช้เจ้าโกเบโกครับ
ไม่ต้องเชื่อเลยค่ะ
เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับออกงานครับ
ไม่ต้องเชื่อคนพูด
งานสองร้อยเที่ยวครับ อืมขัดแล้วขัดแล้ว ข้างบนนี้ต้องใช้กระดาษทรายอย่างเดียวเลย เอาช่างมาขัดเด้อ
พี่โม
ให้ช่างมาขัดไม่ขัด
พี่โมขาดตัวเอง
ช่างเอ้ย ช่าง
เขาขาดตัวเอง
<laughs> อันนี้ผมขัดเองนี่นี่ไม่มีใครช่วยขัดเลย เดี๋ยวจะอัพทุกระบบครับ แค่ทำสีเสร็จก่อน โรลเลอร์แคเรียแล้วก็ ตีตรงนี้ครับ ให้มันหายบุบ โอ้ไม่กล้าใครเนี่ยรอจัด
ไม่เลยวะ
อันนี้ก็ว่าจะเอาไปล้างหน่อยครับ สีนี่ขัดไปงามเลยนะนี่ เออ ขัดสีเข็ม
เออมามา
เออเดี๋ยวดิ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งครับเสร็จ
เยี่ยสองปีก็เสร็จแล้ว โอ้สาวเอ็ดมา
ต้องทำทั้งวัน ขัดเสร็จทั้งแขน
เอ้ยเอ็ดมากูเตรียมเลยกูโอ้โห
ยอมใจเลย
พอแล้ว
อะไร
ตัวไหนเรา
เครื่องก็แห้งครับอันนี้ก็ แต่น้ำมันเรื่องน้ำมันเครื่องก็ มีแบบหมดหมดนิดหน่อยนะ คราบดำๆนี่ก็ เปิดฝาน้ำมันเครื่องครับแล้วก็ลืมปิดนะ น้ำมันเครื่องกระจายแต่ว่านิดเดียวครับเนี่ยเป็นคราบ
เขาเลิกซักเอ็ดมาแล้ว ไม่ดูอ่ะ
นี่ก็หม้อนงหม้อน้ำครับ กรองแปลงมานะ ว่าเครื่องร้อน แนะนำว่าให้แปลงใส่กรองใหญ่ครับ เครื่องก็ไม่ค่อยร้อนเลยนะใส่กรองใหญ่นี่ไม่ร้อนเลยเลย ร้อนอาจจะร้อนนิดๆหน่อยๆครับ ความร้อนก็ปกติ ตั้งแต่แปลงกรองนะ สี่สูบครับผมเครื่องนี้ก็ไม่มีเทอร์โบครับ
เอ้ย
โคมัตสุ แอล ที ดี Japan ซีเรียนสูงครับคันนี้ ก็ใช้บุงกี่ร้อยครับ
มีใจหรือไม่อยู่ครับ
เนี่ยผมพวกประตูนี่ก็อายุเยอะแล้วเดี๋ยวจะเก็บประตูเก็บอะไรใหม่หมดเลย ช่วงล่างก็ roller ก็มีแตกครับตามสภาพ ผมก็ถ่ายให้ดู หลายๆคลิปเหมือนกันคันนี้ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่ามันจุดจ้าดขนาดไหน บอกว่าขาดทำไม เดี๋ยวจะใหม่หมดเลย เอ๊ะผมอยากใส่ control สั้นมากเลย ทำยังไงเนี่ย จะได้ติดแอร์ขับสบายๆหน่อย ส่วนแบตก็ถอดไว้ครับ เนี่ยครับ แบตนี่ เวลาจอดก็ ต้องถอดไว้นะ
พี่มัน กูร้องเพลงเลย
เพราะว่าไอ้เคยเล่น สองร้อยคันหนึ่งครับคันใหญ่ หนีบแบตไว้นะ แต่ว่าไอ้อะไรวะ เหมือนไฟอะ ไฟมันช็อต แล้วประกายไฟเต็มรถเลย ก็เลยวิ่งไปถอดแบต อันตรายครับผม นี่ครับผมก็รอติดตามผลงานครับ ถ้าเขาจะสวยงามไหม สวยงามขนาดไหน
ไอ้กูอายุอายุสามสิบแล้ว มึงชื่ออะไรวะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ
มึงกูถามใคร
ตามมึงเลย
เคยไปไหม
ไม่เคยไปหรอ
ไป มันนุ่ม
พี่สุรินทร์พลาซ่าเขาเปิด